สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่นทองมหาชนนะคะ เลขเด่นจากนิตยสารทองมหาชน งวดประจำวันที่ หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เอามา ให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นงวด ที่แล้วนะคะออกสองสี่นะคะ สามสองสี่ งวดนี้ หกหนึ่งสองนะคะหกหนึ่งสอง แอดคิดว่าหกหนึ่งสองนี้ต้องเข้านะคะสามตัวนี้ ต้องเข้า นี่คือหวยรายวันของทองมหาชนนะคะหวยรายวันของทองมหาชน เลขเด่น ตัวนี้นะคะเขาเด่นสี่เจ็ด มาดูหน้านี้นะคะ เจ๋งและแจ๋ว อยากถูกหวยอ่านตรงนี้ เอาแต่ตัวเด่นมาพิจารณานะคะ งวดที่แล้วเขาเด่น ตัวเด่นของเขาเข้าอยู่นะเด่นสองนะคะงวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วนะคะนี่ มางวดนี้ ถ้าเด่นสองเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ สองแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะอย่าลืม งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ งวดนี้เลขสองแปดจะเข้าหรือไม่เนาะเลขสองแปดกับเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นเลขมงคล นะคะเป็นเลขมงคล หนึ่งกับสองจะเข้าไหมนะคะ ถ้าหนึ่งสองเข้าก็เป็นตัวนี้นะคะ หนึ่งเข้า งวดที่แล้วเข้าหลายหน้านะ เข้าทุกหน้าเลย งวดที่แล้วนะ ขุนหารก็เข้านะคะ เข้าตรงตัวเดียวกันเลยนะคะเนี่ยสองสี่นะคะ สองหกงวดที่แล้วเนาะ หน้าหน้าขุนหารเนาะ งวดนี้แอดคิดว่าตัวนี้นะคะ เข้านะคะ เข้าเกือบทุกหน้าน้องงวดที่แล้ว โดยเฉพาะตัวเด่น วันนี้เขาจะเด่นหกเด่นหนึ่ง เด่นสองแล้วก็เจ็ดนะคะ หกหนึ่งสองแล้วก็เจ็ด ถ้าเจ็ดเข้านี่เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ ถ้าเจ็ดเข้าเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ เลขเด่นเลขมงคลนะคะ อันนี้หน้านี้เด่นสองนะคะ เด่นสอง เด่นหนึ่ง เด่นสองเด่นหนึ่ง แต่ว่าล่างเข้ามามาหกอยู่นะหน้านี้นี่ นี่ลูกศรลงล่างนะคะ สองขึ้นบนนะคะ สองขึ้นบน หกลงล่าง อันนี้หนึ่งขึ้นบน หกลงล่าง มาพิจารณาหน้านี้เพราะว่างวดที่แล้วเข้าเยอะเนาะ งวดที่แล้วเข้าเยอะนะคะหน้านี้ เข้าเยอะมากนะคะ สองสี่ สองหก คงรวยๆไปตามตามกันนะคะ หาซื้อเลขสองหกได้ ใบหนึ่งนะคะที่จริงมีสองใบแต่ว่า เพื่อนขอแบ่งก็เลยให้ใบหนึ่ง ก็มีโชคอยู่นะคะงวดที่แล้ว งวดนี้ <coughs> สองก็ยังเข้านะคะแต่ว่าแอดชอบเนี่ยส่วนมากจะเป็นหกสองหนึ่งหรือจะเป็นหกหนึ่งสองนะคะ ถ้าเจ็ดมาก็จะเป็นสามเจ็ดเลยนะคะ สามเจ็ด แต่ว่าความน่าจะเป็นนะแอดคิดว่า สามเจ็ด หรือเจ็ดสามหรือเจ็ดสี่นะคะ นี่ สองหนึ่งหรือหนึ่งสองนะคะ งวดที่แล้วเขาก็เด่นสองงวดนี้เขาเด่นสองเหมือนกัน อาจจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองเนาะ นี่ค่ะหกหนึ่งสองหรือไม่เนาะ มีหนึ่งมีหกมาด้วยนะคะ มีหนึ่งมีหกมาด้วย มาดูเลขโชคสลาตันอันนี้ก็เข้าอยู่นะคะงวดที่แล้วก็เข้า นี่ตัวนี้เข้ามาแรงนะคะมาแรง หรือจะเป็นหนึ่งศูนย์อย่างนี้เป็นเลขมงคลนะคะ งวดที่แล้วออกสองสี่เนาะแต่ว่าแอดก็ไป เม้นที่ สองเก้าเนาะ นี่ค่ะแต่ว่าของเข้ามาหกสองสี่ ออกสามสองสี่นะคะนี่สองสี่ก็เข้า ตัวจับคู่เข้านะคะงวดที่แล้ว นี่ไม่แน่นะคะ หกหนึ่งสองเนาะหกสองหนึ่ง สองหนึ่งหนึ่งสอง ดูง่ายนะคะดูง่าย ดูง่ายนะคะ อันนี้สถิติหวยออก นะคะ นี่ ส่วนมากเลข จากนิตยสาร ทองมหาชนนะคะ จากนิตยสารทองมหาชนนี้จะเข้านะคะจะเข้า ก็ลองเอาไปพิจารณานะคะ ตัวเด่นของเขา นี่ เลขเด่นทองมหาชนงวดนี้ นะคะ เลขเด่นทองมหาชนงวดนี้นะคะหกหนึ่งสอง แล้วก็มาตรงกันกับเลข นี่ค่ะ สองหนึ่งหกเนาะก็ก็มี มีหลายสำนักนะคะที่มาหนึ่งเนาะมาหนึ่ง มาหนึ่งมาสองนะคะมาหนึ่งมาสอง อย่างเช่นเลขนำโชคของประภัสสรอย่างนี้ก็มาหนึ่งสอง นี่ โชคสลาตันก็หกหนึ่งสองเช่นกันนะคะ หวยทิพย์ แต่ว่าเอสคิดว่า ตัวนี้ นะคงจะเข้าเนาะ ก็มาตรงกันกับอาจารย์ประภัสเนาะ นี่ นี่ หนึ่งสองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชค ลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ